ครับสวัสดีครับผมพบกับบ่าวจีอีสานใต้
อ่าวันนะ
Channel ครับผม นี่ครับ
ครับก้อยไข่มดแดงครับ
เอ้ย
วันนี้ก็คือมี
อันนี้ก็ เคสต้อนรับพี่มาจากกรุงเทพครับผม ก้อยไข่มดแดง
ครับมีผัก นี่ครับ
นี่ครับ
โอ้ยเนี่ยสุดยอดคุณล้าน
นักชิมนักชิมชิมดูเป็นยังไง
ของแท้ปะล่ะคุณล้าน
วันนี้ก็
คำยังไงคำยังไง
เออ
ครับ
คำยังไงคำยังไงนะคำยังไงนะ
อร่อยมากครับอร่อยมาก
เออ
เอ้ยเป็นไง
อืม
แซ่บปะ
เจียวครับสุด
นะ
ยอดว่ะ
ยอดครับ
นี่ครับ
โอ้
ตอบยังมั่นใจเลยสิยังว่าเซฟ
เอ้
ยกโบเลยครับ
ยไปเกินเลย
เอ้ยแซ่บอยู่แล้วแหล้วเนาะประเทศได้กินวันนี้เรา
อืม
หาหากินยากนะครับโลละสี่ร้อยป่ะนะแม่นบ่
โอ้แมนแมนครับแมนครับหกร้อยครับ
โลสี่ร้อยซุมื้อ
นี่อันนี้
หกร้อยครับ
นี่อันนี้ก็ลาบนี่
อืม
อันนี้นะ อันนี้ก็ ขัว
หัว
ขัวเนื้อ
อืม
หัวเนื้อเลย
ลาบขัวลาบขัว
บัวธรรมดาได้นี่บัวอยากบัวอยากสิบอกว่าความแซ่บมันอยู่หม้องนี้พ่อหนา
แต่ละคน คุณนะแต่ละคนนี่โอ้ยเนาะ
นี่มันแซ่บเนี่ยดูเนี่ย
มีแต่ทีมงานมาจากหนุ่มโรงงานครับ
อืม
มาจากสมุทรสาครครับ
อืม
พอพอทีมงาน เมียเผลอ
เมียไม่มีครับยังงานยังโสด
อืมเนี่ย
ผมมีหยังอะไรกินนี่ละ
เมียก็ไม่มี
เนี่ย มีสุยาวไปเนี่ยมันนี่
ลูกก็ไม่มี
ฮะ
ยาวๆพี่ยาวๆ
คุณนะแต่ละคน
เมียก็ไม่มีลูกก็ไม่มีครับตอนนี้
อืม
เดี๋ยวกำลังตั้งเครื่องเสียงอยู่ทั้งคุณ
เนี่ย ได้
หืม
หนุ่มโสดครับ
อืมโสดทุกคนทั้งสองคน
ก็ก็
โสดเมียเผลอ
โสด ลูก ก็ยังไม่มีอยากหาอยากหาคนอยากหาแม่ให้ลูกอยู่
โอ้ยเนาะ
ตอนนี้ แต่ว่า
ตึงแล้วครับตอนนี้ตึงแล้ว
หายากเหลือเกิน
อืม
น้ำเก๊กห้วยจะได้คือพากันตึงไหม
หน้าตาก็ไม่หล่อครับหาไม่ได้
ต้องการยังบอกไปเลยคุณนะต้องการยังบอกไปเลย
อยากอยากมี
เออ
แม่ให้ลูก สักคน
มาตรฐาน
มึงจากสภาพแล้ววะนะรอด
ตอนนี้ยังไม่มี อยากอยากมีลูกแม่ก็ไม่มีตอนนี้
มาตรฐานคุณนะ
เดี๋ยวจังหน่อยกับเมียมาเดี๋ยว ฮะ เฮ้อบุญ แม่ครัวเขาอยู่พุ่นครับแม่ครัว
ตอนนี้อยากอยากมีเมียเหลือเกินโสดตอนนี้โสด
เฮ้ยเดี๋ยวละคนนะเบิ่ง
มาตรฐานแล้วไม่บังคับเสียง
ขาดเสียงขาดเสียงมานี่
ย้ำได้ทีแล้ว
ยังยังไม่ได้ครับยังยังยังเมาอุบมันอยู่ครับผมจังน้อยจังน้อยครับผม
ถ้าฟังเด้ฟังมานี่เด้ ถ้าฟังอยู่เครื่องเสียงนี่
เบิ่งได้เมียคนเนี่ยเบิ่งไหนผมบอกเบิ่งไหนมาลง
จังน้อยครับผมตอบผิดตอบถูกเนี่ยโอ้เมาแห้ง
โอ้ยเบิ่ง
เห็นแล้วเนาะต้องเบิ่งว่า
โอ้เมาแห้งคักเลย
กัดกระห้อน
ย้ำมียอด
เมา
ครับมื้อนี้ครับ
ไหลเพิ่มมียอดคนคนติดตามอย่างมีเพิ่มอ่ะมื้อนี้อ่ะ
ครับผม
เอาข้าวอยู่เนาะไปห้าเนาะ
หาเบอร์เลยครับผม
ดูโศกโอสาดกดไลค์กดแชร์แน่เด้อช่องเบาจีอีสานใต้
เออ ใช่แนว
เอ้ยเบาจีอีสานใต้แน่ว่ะ
เอายกอายืนโชว์ในที่เรามีหยังแก้มเนี่ย
เอ้ยสนับสนุนกันแน่ที่ล่ะ
แล้วแต่วันนี้เนี่ยไข่มดแดง
เนี่ย เฮ็ดคลิป
จวดจวดจวดแต่เบาเบาจีบ่เบาจีเบาจี
เฮ็ดซิปเฮ็ดซิปเนี่ย เบาจีอีสานใต้
เออ สนับสนุนเนี่ยสนับสนุนเนี่ย
ฝากเมียนะเจ้าฝากเมียกดติดตามนั่นเนี่ย
คนติดตามคนติดตามเนี่ย
ให้เมียคุยคนติดรักไงบอกเมียคนเนี่ย
เออ ไอ้บ่าวจีอีสานใต้เนี่ยให้ยอดวิวจักแสนจักล้านเนี่
เออเนี่ย ลูกหลานมาโคกสะอาดเนี่ยเออคนไหลคนแช่เนี่ย
ย เออ นี่แหละก็เฮ็ด
คุณครับ
เสียบเสียบ
งามๆมาให้นี่แหละไข่
กวน
เขาโมเสือเนี่ยเขามาหาเลย
มดแดงนี่ เออ
เขาโมเสือเนี่ยเขามาหาตอนนี้เลย
เออ
ถืออย่างมาน้ำนะ
เออ
อืม
ถือเครื่องดื่มมาน้ำเนี่ยแค่เจ็บคอ
ทุนกับแก้ม
เออ
อืม
มา
มีหยังนะ
บ่ได้หรอกบ่ได้หรอก
โอ้ยกับแก้ม
ต้องมามาคน อือ
คักกิลีแต่ละคน
เนี่ยมาตรฐาน
ลงมือ อืม
อู้ห่อนพี่น้องเอ้ยแดด
มามันกับบ่ฮ้อนดอก
แดดแห้งครับ
มันคือ
อู้
งอนดอกอันนี้ก็เออ
มีน้ำแก้ฮ้อนอยู่
อันนี้ก็บ่ฮ้อนแล้ว
อ้าวคนล้านสองแก้วเอ้าเฮ
เออ นี่ก็บ่
เอาเอา
้ย
ฮ้อน
เต็มที่สองคน
เอออันนี้ก็บ่ฮ้อนแล้วล่ะ เศร้าฮ้อนแล้ว อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งปลากัน
ฝาก ฝากกดไลค์กดแชร์ครับช่องเบาจีสารไต่ Channel ครับ
เออ
ฝากกดไลค์กดแชร์
สนับสนุนแน่เด้อครับเด้
เออ
อพี่น้องเอ้ย
เออ
สนับสนุนเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวที่เฮ็ดคลิปมุนมวนเดี๋ยวที่เฮ็ด
อืม ขอยอดเลยยัก ซับแสน subscribe ล้าน subscribe หน่อยนะครับ
เออ เดี๋ยวสิเฮ็ด
สาธุ
เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปเฮฮาให้บอกไว้ก่อนเฮฮา
เออ เออ อืม
คุณจะได้เฮฮา บอกจริงๆเลย เฮฮาปาร์ตี้
ห่อนแดดครับ
เออโอเคครับโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งปลาคอไปเบิ่งปลา
โอเคครับ
เออ
คอกัน เขาก็ได้กับแกไม่แล้วครับผม ช่อนใหญ่ครับช่อนใหญ่ กับครัวบ้านๆนี่แหละครับผม เห็นหนังเชฟ ชื่อ พอครัวสั่งตรงมาจากลาบสิบเอ็ดนะครับผม
โบแม่
บ่แม่นบ่
อย่า
อันนี้ก็เสียดปลาช่อน ทอดน้ำปลาบ่
ทอดน้ำปลาครับ
อืมอย่า
แบบ แว่นๆ
อะไรครับ
เห็นหลายอย่างเนี่ยมันนี่ โอ้
ฮะ อยากไปด้วยกันเลย
นี่แหละเดี๋ยวโดนกลับมาบ้านเท่านึงนี่แหละครับ
แค่นั้นอาบน้ำ
อากาศก็ร้อนเว้ยมันนี่
เออก็แล้วแต่อยากไปก็
สวนครัวสวนผักเต็มมาหยาอยู่
โอเคไหมครับ
อ่ะคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ละพี่น้องเอ้ย
ยิ้มกับอาซาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม นี่ครับ เฮฮาปาร์ตี้ครับมื้อนี้ครับ